สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้มาตราตัวสะกดในแม่กกกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กก คือมาตราที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ มาตราตัวสะกดแม่กก คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง กอไก่รอเรือ คอควายรอเรือ เป็นตัวสะกด คำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด รัก มาก จิก ปีก ตึก ปลุก ลูก เด็ก เสก แม็ก แตก นก โลก ออก เลิก เปียก คำที่มีขอไข่เป็นตัวสะกด ตัวเลข สุนัข ความสุข ประมุข คำที่มีคอควายเป็นตัวสะกด เชื้อโรค โชคดี บริจาค พัก สามัคคี เทคนิค บริโภค บุคคล พญานาค คำที่มีคอระฆังเป็นตัวสะกด ก้อนเมฆ คำที่มีกอไก่รอเรือเป็นตัวสะกด จักรยาน คำที่มีคอควายรอเรือเป็นตัวสะกด สมัคร เรามาทบทวนความรู้ มาตราตัวสะกดแม่กกกันนะคะ คำใดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กก กุญแจ ยีราฟ ตัวเลข คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวเลขนั่นเองค่ะ คำใดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กก รูปภาพ เชื้อโรค รถยนต์ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เชื้อโรคนั่นเองค่ะ คำใดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กก ก้อนเมฆ อาหาร ทัพพี คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ก้อนเมฆนั่นเองค่ะ เติมตัวสะกดมาตราตัวสะกดแม่กก สุนัข สุนัขเติมตัวสะกดอะไรดีนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่นั่นเองค่ะ เติมตัวสะกดมาตราตัวสะกดแม่กก บริจาค เติมตัวสะกดอะไรดีนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอควายนั่นเองค่ะ เติมตัวสะกดมาตราตัวสะกดแม่กก โชคดี โชคดีเติมตัวสะกดอะไรดีนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอควายนั่นเองค่ะ เติมตัวสะกดมาตราตัวสะกดแม่กก จักรยาน เติมตัวสะกดอะไรดีนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่รอเรือนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ